คิดถึงลูกไหม
คิดถึง ก็ยังบอกกับแฟนว่ากูอยากเจอลูกอีกครั้งหนึ่งก่อนตาย ตอนนั้นป้าเป็นมะเร็งทีนะ ก็อยากเจอลูก แต่ก็จำไม่ได้ ที่อยู่ชัยนาทอะนะ
ใช่
โมโหโมโหแฟนนะจนลืมหมดเลยอะ บอกกูไม่อยู่กับมึงแล้วอะไรเงี้ยเขาตีเก่ง
แล้วถ้าเจอลูกนี่จะพูดอะไรกับเขาเนี่ย
ก็แม่คิดถึงคิดถึงทุกวันน่ะแหละ แต่ก็ไม่มีตังค์ไปหา
ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาใหญ่แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ
สี่สิบ ปีที่เดินจากลูกมาด้วยเหตุผลของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ในใจไม่เคยลืมลูกสาวเลย ความหวังที่แอบหวังลมๆแล้งๆมาตลอด มันกำลังจะมีปาฏิหาริย์ได้ปิดฉากความพลัดพรากแล้วนะครับ
ป้าก็เคยดูเฟซเขานะก็บอกว่ากดถูกใจแต่ไม่รู้ว่าเป็นลูก
แล้วแม่รู้จักคนที่ชื่อวิชาญไหมครับผม
วิชาญนะพี่ชาย
พี่ชายและยังติดต่อกันไหมทุกวันเนี้ย
โกรธกันไม่ได้ติดต่อมายี่สิบปี
อ๋อ คือลูกสาวอ่ะค้นหา Facebook จนกระทั่งเจอคนที่ชื่อวิชาญ
พี่ชาย
แล้วก็ได้คุยกับอาวิชาญเนี่ยอยากเจอแม่ไหมล่ะ
ไม่ถูกกัน
งั้นเอา Facebook ไปคุยกันเองนะ
เหรอ
เขาก็ให้ Facebook แม่ที่ชื่อรัชนี
อ่า
ดาวเรือง
จ้ะ
ให้กับลูกสาวไปแล้วลูกสาวเขาแอด Facebook มาขอเป็นเพื่อนกับ Facebook แม่
อ่า
แต่แม่ไม่รับเขาสักที
งั้นเดี๋ยวลุงให้ message ไปแล้วก็ไปคุยกันเอาเอง ให้เฟซมา
แล้วได้ไหม
ได้มาพี่แอนขอ ขอไปเป็นเพื่อนตั้งแต่วันนั้นเขายังไม่รับเลย
ไม่บอกก็โทรศัพท์ป้าไม่ไม่เป็น
เล่นไม่เป็น
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า